เอาละครับขออนุญาตเข้าสกู๊ปแรกของรายการเรากันเลยดีกว่านะฮะวันนี้มาที่เรื่องราวของเวทีขาอ่อน Miss World 2014 นะครับซึ่งตัวแทนของประเทศเราคือน้องเมญ่านนทวันนะฮะซึ่งไปคว้ารางวัล The People's Choice มานะครับแต่ว่าเรื่องราวไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นนะฮะยังมีดราม่าตามมาอีกมากมายนะครับเรื่องราวมันจะมีที่มาที่ไปยังไงเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ยังคงเป็นเรื่องที่ค้างคาใจในแวดวงนางงามเป็นอย่างมากค่ะ กับการประกวด Miss World 2014 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2557 มีการแข่งขัน Miss World 2014 รอบสุดท้ายที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งมีตัวแทนจากไทยลงประกวดในครั้งนี้ด้วย ได้แก่ เมญ่านนทวันทองเหลงค่ะ ซึ่งว่าไปแล้วนะคะ เธอก็เป็นความหวังของแฟนๆเวทีขาอ่อนเมืองไทย เพราะความโดดเด่นเป็นสง่า ผิวสีน้ำผึ้งซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการประกวดนางงามบ้านเรา ซึ่งปกตินิยมนางงามผิวขาวมีออร่า และสามารถคว้ารางวัล The People's Choice ได้เข้ารอบ 11 คนสุดท้าย Miss World 2014 แม้จะไม่ได้มงกุฎแต่บอกเลยว่าสวยสง่าสุดๆ ค่ะ แต่ล่าสุดแฟนคลับชาวไทยของเมญ่าได้ออกมาพูดถึงกรณีคลิปการประกวด ที่มีช่วงหนึ่งแสดงให้เห็นถึงโต๊ะกรรมการด้านหน้าเวทีการประกวด มีกรรมการสาวใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งได้ทราบว่าเป็นเจ้าของเวทีการประกวดนี้ คือจูเลียมอรีได้ทำท่าชี้นิ้วไปทางด้านขวาของเวที ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เมญ่าเจ้าของรางวัล The People's Choice ได้เข้ารอบ 11 คนสุดท้ายยืนอยู่ แล้วทำท่าชี้นิ้วปาดคอทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า เป็นการส่งซิกเป็นสัญญาณว่าไม่ต้องการให้ตัวแทนสาวไทยเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
Well, there you go, your 11 semi-finalists.
หลังจากนั้นก็มีการแสดงพิเศษจากสาวงามทั้งหมด พร้อมขับร้องเพลงยกย่องจูเลียมอรีเจ้าของการประกวด Miss World โดยเมญ่าได้เป็นตัวแทน1ใน 4ต้นเสียงของการร้องเพลง และยืนแถวหน้าร่วมกับนางงามมาเลเซีย สกอตแลนด์และแคนาดาอีกด้วยค่ะ แต่คนมองโลกในแง่ดีก็ให้ความเห็นว่า เป็นการทำท่าทางสื่อสารภาษาโทรทัศน์ คือให้จบการดำเนินการเร็วๆ ตัดเข้าโฆษณา หรือตัดไปขั้นตอนต่อไปเท่านั้นเองค่ะ
จะว่าไปมันก็มีความเป็นไปได้ทุกสันนิษฐานนะทุกข้อสันนิษฐานที่มีคุณผู้ชมทางบ้านนั้นว่ากันมานะครับจริงๆแล้วก็มีบางคนนะครับหลายๆกระแสก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่านางงามตัวแทนจากประเทศไทยนั้นยากที่จะเข้ารอบลึกๆครับเพราะว่าประเทศเราไม่เคยเป็นสปอนเซอร์เขาในด้านไหนเลยนะฮะมันก็อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือว่าอะไรที่ซ่อนอยู่ก็ได้ซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะครับเราแค่สันนิษฐานเฉยๆไม่ได้ปรักปรำนะจ๊ะก็ว่ากันไปนะครับถ้ามีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเวทีนี้เพิ่มเติมแล้วก็รายการ True Insider จะนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้แวะพักกันสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาต่อกันด้วยเรื่องราวเฉียดตายของเหล่าดาราสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ